รถตะลุยบันไดครับ ซึ่งน้องๆนั้นจะต้องประดิษฐ์รถที่มีขนาดไม่เกินหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งลูกบาศก์เมตร เพื่อทำการบรรจุแก้วน้ำที่ใส่ของเหลวไว้ด้านบน จากนั้นก็ปล่อยรถให้ไหลตามบันไดลงมาครับโดยน้องๆนั้นจะสามารถปล่อยรถได้สองครั้ง และเราจะทำการวัดคะแนนจากปริมาณของเหลวที่เหลืออยู่ในแก้วนั่นเองครับ โดยแต่ละครั้งจะมีคะแนนเต็มอยู่ที่ ยี่สิบ คะแนน รวมสองครั้ง สี่สิบ คะแนนเต็มนั่นเอง ซึ่งของเหลวที่น้องๆจะต้องเลือกในวันนี้ก็มีอยู่ สี่ ชนิดด้วยกันครับ และจะต้องนำรถมาปล่อยลงบันไดนี้นั่นเองครับ โดยกรรมการของเราที่จะมาตัดสินในวันนี้ก็ได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรเชษฐ์ลิ้มกำเนิด และดรวรวรงค์รักเรืองเดช บัณฑิตในโครงการพสวทของสสวท มาเป็นคณะกรรมการกับเราเช่นเคยครับ และเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งส่วนบุญโญปถัมภ์กันก่อนเลยครับ ว่าจะมีกลไกอย่างไรกันบ้าง
นี่คือเป็นตัวอย่างรถของพวกเรานะครับ ที่ว่าทำไมพูดเป็นรถทำไมถึงไม่มีล้อก็เพราะสาเหตุว่าพวกเราครับเคยติดล้อเหมือนกันครับ แต่ว่าเมื่อลงบันไดแล้วครับล้อเนี่ยครับมันมีความยืดหยุ่นนะครับ เวลามันกระแทกกับขั้นบันไดนะครับ มันจะมีแรงดีดสะท้อนขึ้น แล้วมันส่งต่อไปยังแก้วนะครับทำให้น้ำเนี่ยมันกระชอกออกมานะครับ
อ๋อมันกระแทกปึ้งน้ำกระชอกเลย
ครับ
อ่าครับ
เราเลยตัดปัญหาเป็นให้มีพื้นที่สัมผัสมากครับ ให้มันพาดกับขั้นบันไดเลยครับ
เหมือนรถเลื่อนนะที่เขาใช้กันในอากาศเย็นๆนะครับ
ครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาคือการจะทำให้แก้วเนี่ยครับ ขนานกับแนวแนวระดับเนี่ยครับ
ถ้าไม่ขนานจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็มันถ้ามันเอียงอย่างนี้ครับ น้ำมันก็จะออกมาเลยครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นต้องทำให้แก้วตั้งตรงแบบนี้อยู่ตลอดเวลา
ครับ เราก็เลยนำกระบอกสูบนะครับ มาแทน
ครับ
เพื่อเป็นตัวหน่วงเวลานะครับ
ครับเมื่อมาถึงพื้นนะครับ เราจะพบว่าแก้วมันจะเอียงนิดนึงครับ เพื่อจะไม่ให้น้ำมันกระชอกออกครับ ถ้ารถหยุดแต่น้ำในแก้วยังไม่หยุดครับกฎความเฉื่อยของนิวตันนะครับ ถ้ารถหยุดครับ น้ำก็จะเฉาะออกมาก เราจึงมีการเอียงแก้วไปด้านหลังเล็กน้อยครับ
โอ้โห
เพื่อที่จะทำให้น้ำกระชอกออกน้อยลงครับผม
อันนี้คือช่วงท้ายตอนลงมาถึงพื้นราบ
และกลไกของพวกเขาก็ประกอบไปด้วยระบบโชคลมและที่วางแก้วน้ำที่อยู่ด้านบนครับ โดยการตั้งค่าระบบโชคลมของพวกเขานั้น จะทำการปรับท่อลมที่อยู่ด้านนอกเข้าออก เพื่อให้ได้ความสูงตามที่ต้องการนั่นเองแหละครับ เมื่อได้ความสูงของท่อลมแล้ว ก็จะทำการปล่อยให้รถไหลลงมาตามขั้นบันได เพียงแค่นี้น้ำก็จะไม่หกตามระดับของโชคลมที่ยุบตัวลงนั่นเองครับ
นี่ฮะบันไดยาวปรื๊ดลงมาด้านล่างเลยนะครับมาดูของเหลวกันเลยครับสี่ชนิดครับอ่าสีสันสดใสน่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
และของเหลวในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยแอลกอฮอล์ล้างแผล น้ำเปล่าผสมสีเขียว น้ำมันพืช และน้ำหวานเข้มข้นครับ
มาดูสเกลนิดนึงครับอาจารย์ครับถ้าเราเติมเต็มเนี่ยคือยี่สิบคะแนนนะครับในแต่ละแก้วนะครับและศูนย์คะแนนจะอยู่ด้านล่างครับสำหรับแอลกอฮอล์เพราะเนื่องจากว่าความหนืดน้อยที่สุดนะครับ
ครับ
ส่วนน้ำเปล่าครับยี่สิบคะแนนอยู่เบื้องต้นนะครับแต่ว่าศูนย์คะแนนจะอยู่ตรงนี้ฮะยังไม่ถึงล่างสุดซะทีเดียวนะฮะอันนี้คะแนนจะสูงกว่านะครับแล้วก็ไล่ลำดับลงไปเรื่อย
และน้ำมันนี่ก็มีความยากมากกว่าน้ำเปล่าครับ เพราะว่าคะแนนศูนย์นี่จะอยู่ที่สูงกว่า และสุดท้ายน้ำหวานเข้มข้นก็จะมีความยากมากที่สุดนั่นเอง ก็ต้องมาดูกันแหละครับว่าน้องๆจะเลือกของเหลวชนิดไหนกันบ้าง
สองชนิดสองครั้งครับครั้งแรกอันไหนดีฮะ
เอาน้ำเปล่าดีกว่าครับ
น้ำเปล่า ทำไมถึงเรียกน้ำเปล่าครับตอนกลางๆ
ว่า ที่โรงเรียนก็ทดลองน้ำเปล่าเป็นส่วนมากครับ
อ๋อที่เรียนทดลองอย่างนี้นะครับ
และของเหลวที่พวกเขาเลือกเป็นอย่างแรกนั่นก็คือน้ำเปล่าครับก็ถือว่าไม่ยากไม่ง่ายเกินไปครับคุณผู้ชม และเมื่อได้ของเหลวไปแล้วก็ต้องขึ้นไปเตรียมอุปกรณ์ที่ขั้นบนสุดนะครับมาลุ้นกันครับว่าในการปล่อยครั้งแรกนี้พวกเขาจะสามารถทำไปได้กี่คะแนนซึ่งเมื่อพวกเขาทำการติดตั้งแก้วน้ำเข้าไปในตัวรถแล้วนั้นก็ต้องมาทำการปรับโช้คลมกันก่อนเลยครับเพื่อให้แก้วน้ำนี่ตั้งอยู่ในแนวระดับนั่นเองก็ต้องมาเอาใจช่วยพวกเขาให้ทำสำเร็จกันด้วยนะครับ
ส่วนบุญพร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ยี่สิบคะแนนรออยู่ด้านบนนะครับลงมาข้างล่างจะเหลือเท่าไหร่นะครับ พร้อม
พวกเขาจะทำไปได้กี่คะแนนมาดูกันเลยครับคุณผู้ชม
ไปเต มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ไหลลงมาแล้วครับจะหกไปเยอะไหมครับเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้โห เรียกว่านิ่มนวลมากๆเลยแหละครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับน้ำน้ำ โอ้โห น้ำน้ำ โอ้โห มาเลยฮะลงนิ่มนวลกว่าที่คิดไว้นะครับอาจารย์ครับ
เยอะเลย ดีกว่าที่คิดเยอะฮะ
โอ้โหสไลด์แบบพรื้นเลยนะฮะ
อ่า
แล้วตอนนี้น้ำเหลือเยอะพอควรนะครับ
น่าจะเกินสิบ
มาดูกันอีกครั้งครับเมื่อปล่อยรถลงไปแล้วนี่เรียกว่าไหลได้ดีเลยครับคุณผู้ชมน้ำนี่ก็ไม่ค่อยจะกระชอกออกมาเลยแหละครับดูกันชัดๆอีกครั้งครับตัวโช้คลมนี่ถือว่าสามารถรักษาระดับน้ำได้เป็นอย่างดีทีเดียว
และคะแนนที่ได้ครับ คะแนนที่ได้ ออกมาเป็น ได้ไป สิบสองคะแนน
โอ้โหแล้วน้ำเปล่านี่ก็ทำไปได้ถึงสิบสองคะแนนเลยทีเดียวถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับสำหรับการปล่อยครั้งแรก
เอาน้ำเปล่าได้สิบสองลำดับต่อไปครับเลือกอะไรครับ
แอลกอฮอล์ครับ
แอลกอฮอล์ครับ
แอลกอฮอล์นะครับเอาแอลกอฮอล์เชิญ
และอย่างที่สองที่พวกเขาเลือกนี่ก็คือแอลกอฮอล์นั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าคะแนนน้อยสุดนี่อยู่ที่ก้นแก้วเลยนะครับนี่ฮะก็ต้องมาดูกันเลยครับว่าแอลกอฮอล์ที่มีความหนาแน่นน้อยที่สุดในของเหลวทั้งสี่อย่างนั้นพวกเขาจะทำไปได้สักกี่คะแนนซึ่งก่อนอื่นก็ต้องนำแก้วใส่แอลกอฮอล์มาติดตั้งในรถซะก่อนเลยครับมาดูกันครับว่าครั้งนี้จะเหลือแอลกอฮอล์อยู่ในแก้วเท่าไหร่
ทดลองครั้งที่สองนะครับดูนะฮะว่าจากน้ำที่ได้สิบสองแอลกอฮอล์จะได้เท่าไหร่นะครับพร้อมครับส่วนบุญโญปถัมภ์
พร้อมครับ
ถ้าพร้อม
การปล่อยรถครั้งนี้ซึ่งเป็นการปล่อยครั้งสุดท้ายของพวกเขานั้นจะสามารถทำคะแนนไปได้มากน้อยเพียงใดมาดูกันเลยครับ
ไปเต มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาจับตาดูกันให้ดีครับคุณผู้ชมกับของเหลวที่มีความหนาแน่นน้อยที่สุดนั่นก็คือแอลกอฮอล์ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ สไลด์ออกด้านข้างนะครับ
โอ้โหเหลือเยอะเลยครับคุณผู้ชมสุดยอดมากๆมาดูภาพกันอีกครั้งครับเมื่อปล่อยลงมาแล้วนี่รถก็ถลายลงมาอย่างนิ่มนวลมากเรียกได้ว่าแอลกอฮอล์นี่เกิดการเขย่าและกระชอกออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็ต้องมาลุ้นกันเลยครับว่าสุดท้ายแล้วจะได้รับไปกี่คะแนนกันแน่
และที่ได้ไปคือ สิบ โอ้โหยังมันยังไงฮะตอนนี้จะสิบห้าก็ไม่สิบห้าเลยสิบห้าขึ้นมาพอสมควรนะฮะแต่นิดนึงจะถึงสิบหกครับคณะกรรมการฮะยังไงฮะให้เท่าไหร่ดีฮะ
มันเกินสิบห้ามาเกินครึ่งนะฮะเกือบสิบหกมาก
ปัดขึ้นไหมครับ
ต้องปัดขึ้นนะน่าจะปัดขึ้นได้
ปัดขึ้นก็สิบหกคะแนน
โอ้โหแล้วก็รับไปอีกสิบหกคะแนนรวมทั้งสิ้นยี่สิบแปดคะแนนครับตอนนี้เรามาดูทางด้านชัยนาทพิทยาคมกันบ้างดีกว่าครับว่าจะมีกลไกของรถตะลุยบันไดอย่างไรกันบ้าง
มาดูอีกหนึ่งทีมกันบ้างนะครับชัยนาทพิทยาคมจังหวัดชัยนาทนะครับกับ รถของเขานะครับที่จะลงบันไดนะฮะเอาลองมาดูครับ
ขั้นแรกนะครับเราเล็งเห็นว่า มีปัญหาอยู่สองหลักคือถ้าใช้รถที่มีล้อธรรมดานะครับการลงบันไดนะครับน้ำก็จะกระชอกนะครับแต่ เราได้แก้ปัญหาคือเราใช้รถเป็นตีนตะขาบนะครับแบบรถถังนะครับ
ครับ
นี่คือจะเป็นแท่งไม้นะครับจะติดกับ โซ่ของรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์นะครับคือ จะติด
มัดลวดไว้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วบริเวณตรงนี้ครับเฟืองคือจะขับเคลื่อนตรงกลางครับไม่ขับเคลื่อนตรงหน้าครับหน้าครับ
ความหนักจะอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ครับมาถึงขั้นตอนที่สองที่เราเจอปัญหาคือคือแก้วน้ำมันจะไม่อยู่ในแนวระดับครับเราจะแก้ปัญหาโดยมีถังมาหนึ่งถังนะครับแล้วก็จะใส่ของเหลวเข้าไปในภายในนะครับซึ่งเราใช้น้ำ
แป้งมัน
น้ำแป้งมัน
น้ำแป้งมัน
ครับเพื่อรักษาระดับของ ของแก้วน้ำครับเราก็จะใช้โฟมที่เป็นโฟมตันโฟมแข็งๆนะครับ
ครับ
มาเจาะรูนะครับแล้วก็เอาแก้วใส่เข้าไปในโฟมแล้วก็เอาโฟมใส่เข้าไปใน
น้ำแป้งมันอีกทีนึง
ใช่ครับ
ซึ่งมีภาชนะใส่อยู่นะฮะใช้โฟมในการรักษาระดับนะครับน้ำแป้งมันจะอยู่ด้านในแต่ตอนนี้น้ำแป้งมันยังไม่มี
ไม่มีครับ
นะฮะแล้วที่วางแก้วคือวางไว้ตรงนี้
ใช่ครับ
จะ
ล็อกได้ดีมากครับผม
ไม่ได้ใส่น้ำแป้งมันนะแต่ผมรู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันเหนียวหน่วงมากเลยอ่ะ
อากาศใช่ไหมฮะค่อยๆออกมาใช่ไหม
ใช่รู้สึกว่ามั่นใจมาก
และกลไกทั้งหมดของพวกเขาก็มีดังนี้ครับโดยการรักษาแก้วน้ำให้อยู่ในแนวระดับนั้นพวกเขาจะใช้น้ำแป้งมันเข้ามาช่วยครับโดยจะมีแท่งโฟมลอยอยู่บนน้ำแป้งมันทำให้เมื่อรถเกิดการเอียงโฟมนั้นก็จะเป็นตัวที่ทำให้แก้วน้ำรักษาอยู่ในแนวระดับได้นั่นเองครับ โดยล้อของพวกเขานั้นก็จะใช้เป็นแบบตีนตะขาบอีกด้วยครับทำให้รถสามารถไหลลงมาได้อย่างนิ่มนวลนั่นเอง
มาถึงชัยนาทพิทยาคมนะครับจังหวัดชัยนาทกันนะครับตอนนี้ก็มีของเหลวอยู่สี่ชนิดนะครับแอลกอฮอล์น้ำเปล่าน้ำมันพืชและน้ำหวานเข้มข้นครับครั้งที่หนึ่งครับ ตะลุยลงมากับบันไดของเรานะฮะ
เอาน้ำหวานเข้มข้นครับ
น้ำหวานเข้มข้นนะครับเพราะเหตุใดถึงเลือกน้ำหวานเข้มข้นครับ
เพราะดูท่ามันจะหนืดมากที่สุดครับเลยลองจากระดับที่ต่ำที่สุดก่อน
และของเหลวชนิดแรกน้ำหวานเข้มข้นครับโดยคะแนนศูนย์นี่อยู่สูงเลยนะครับเนี่ย ซึ่งตอนนี้น้องๆนั้นก็นำรถมาเตรียมที่จะปล่อยที่ด้านบนของบันไดแล้วแหละครับโดยในถังนี้ก็ได้บรรจุน้ำแป้งมันเอาไว้เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแค่นำแก้วน้ำหวานมาใส่แล้วก็ปล่อยรถได้แล้วแหละครับ
มาดูนะครับน้ำหวานเข้มข้นแก้วนี้จะให้คะแนนไปเท่าไหร่นะครับพร้อมครับพร้อมครับพร้อมนะฮะ ถ้าพร้อม
การปล่อยครั้งแรกของพวกเขากับน้ำหวานที่มีความเข้มข้นมากที่สุดและยังกระชอกยากที่สุดในวันนี้อีกด้วยแต่ว่าสเกลของคะแนนนี่ก็จะเล็กตามไปด้วยนั่นเองเลยครับคุณผู้ชม
Fighting
โอ้โหน้ำหวานนี่กระชอกออกมาเต็มไปหมดเลยครับคุณผู้ชมก็ต้องมาลุ้นกันเลยครับว่าจะเหลือเพียงพอให้ได้รับคะแนนไปบ้างหรือไม่
เอียงแล้วนะครับเอียงแล้วนะครับและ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  โอ้โห กระจุยกระจายเลยนะครับโอ้
โอ้โหไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับมาดูกันอีกครั้งเมื่อปล่อยลงมาแล้วนี่รถก็สะเทือนไปหมดเลยนะครับทำให้น้ำหวานของเรานี่กระชอกออกมาแทบจะหมดแก้วเลยครับคุณผู้ชมก็ต้องมาดูกันเลยครับว่าจะเหลือพอให้มีคะแนนไปบ้างหรือไม่
ดูว่าได้คะแนนหรือเปล่านะครับ และออกมาเป็น ระดับนี้ครับ ไม่มีคะแนนเลยครับโอ้ย เกิดอะไรขึ้นครับชัยนาทพิษ
อ๋อก็ ง่ายเกี่ยวกับว่าเรายังมีซับแรง support แรงกระแทกไม่เพียงพอ
ตอนนี้มันกระแทกกระแทกกระแทกจนน้ำกระชอกขึ้นหมดเลยนะฮะ
ทำให้กับ ใช่ ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวกับแก้วที่มันเอียงผิดรูปผิดแบบไม่ไม่ไม่นะฮะมันกระแทกทุกทุกบันไดเลยทุกขั้นเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยวครับ
ซึ่งตอนนี้น้องๆนี่ก็เร่งทำการแก้ไขกันแล้วล่ะครับเพราะว่าเหลือโอกาสในการปล่อยรถอีกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นซึ่งพวกเขาได้นำผ้ามาติดที่โฟมเพิ่มมากขึ้นเพื่อหวังจะทำให้ผ้านั้นช่วยซับแรงกระแทกให้ลดลงและทำให้ของเหลวไม่กระชอกออกไปนอกแก้วนั่นเองครับและพวกเขาก็จะมีการปรับความฝืดของล้อให้มีความไหลลื่นมากขึ้นอีกด้วย
ปรับแก้ยังไงบ้างครับชัยนาทพิษครับ
ก็ครับปรับแก้อยู่สองจุดครับคือติดผ้าเพิ่มด้านหลังครับเพื่อซับแรงกระแทกให้มัน
ครับ ติดผ้าเพิ่มหน่อยนะฮะผ้าผืนนี้
นี่ ครับ
ติดผ้าผ้าแต่มันไม่ได้หนาเลยนะมันบางนิดเดียว
อ๋อชุบชุบน้ำไปแล้วครับ
ช่วยได้ อ๋อชุบน้ำด้วยเอาละครับเห็นถึง ความยากลำบากในการดำเนินการเหมือนกันนะครับลำดับต่อมาครับตอนนี้จะเลือกอะไรครับแอลกอฮอล์น้ำเปล่าแล้วก็น้ำมันพืชครับ
แอลกอฮอล์ครับ
แอลกอฮอล์นะครับ
และของเหลวชนิดที่สองของพวกเขาที่เลือกนั่นก็คือแอลกอฮอล์ครับซึ่งมีคะแนนศูนย์อยู่ที่ก้นแก้วเลยทีเดียวตอนนี้น้องๆนี่ก็ขึ้นไปเตรียมปล่อยรถที่ด้านบนแล้วแหละครับเรามาดูกันครับว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร
นี่คือการทดลองครั้งที่สองแล้วนะครับจะเป็นการ fighting ครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะของชัยนาทพิทยาคมนะครับเลือกแอลกอฮอล์นะครับเพราะว่าหวังผลถ้าเหลือปริมาณของเหลวสักระดับหนึ่งก็จะมีคะแนนติดไม้ติดมือด้วยนะฮะชัยนาทพิทยาคมพร้อมพร้อมครับขอให้โชคดีนะครับ
โอกาสสุดท้ายของพวกเขาจะสามารถเก็บคะแนนจากรถตะลุยบันไดไปได้บ้างหรือไม่มาเอาใจช่วยพวกเขากันเลยครับ
Fighting
ปล่อยลงมาแล้วครับคุณผู้ชมดูแอลกอฮอล์นี่กระชอกไปเยอะพอสมควรเลยครับตอนนี้ น้องเพชรนี่ถึงกับร้องหุยเลยครับสงสัยจะหกไปเยอะเลยครับงานนี้
กระจุยกระจายนะครับต้องบอกกระจุยกระจายนะครับ
โอ้โหแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเลยครับคุณผู้ชมเมื่อปล่อยรถลงมาแล้วมันเกิดการหมุนของตัวรถครับทำให้รถนั้นมาหยุดอยู่กลางบันไดแบบนี้และก็เกิดการกระแทกอย่างรุนแรงเล่นเอาแอลกอฮอล์นี่หกซะเกือบหมดแก้วเลยแหละครับ
มันเกิดอะไรขึ้นฮะตอนนี้ฮะ
คือตอนแรกครับไอ้ตัวยางมันหลุดไปทำให้เกิดปัญหาครับทำให้รถเอียง
ฮะ
ครับครั้งแรกคือเกิดจากการผิดพลาดที่ปรับให้แน่นเท่ากันนะครับ
ครับชัยนาทพิทยาคมนะครับไม่มีคะแนนครับ
และจากการที่รถลงมาไม่ถึงด้านล่างก็เลยทำให้พวกเขาไม่ได้รับคะแนนในครั้งนี้ไปเลยปัญหาก็อาจจะเป็นเพราะว่าล้อตีนตะขาบทั้งสองด้านมีความฝืดที่ไม่เท่ากันทำให้เมื่อปล่อยลงมาแล้วเกิดการหมุนของตัวรถนั่นเองและก็เป็นเหตุทำให้พวกเขาไม่สามารถเก็บแต้มไปจากสายเกมนี้เลยนั่นเองครับและเมื่อรวมคะแนนทั้งหมดจากกรรมการก็เป็นทางส่วนบุญโญปถัมภ์ที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ในวันนี้ครับ
จะเห็นได้ว่ากลไกวันนี้ของทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันมากนะทางด้านส่วนบุญโญปถัมภ์เนี่ยจะเห็นได้ว่าเราใช้อุปกรณ์ในการออกแบบค่อนข้างง่ายมากนะฮะก็คือมีไม้แค่ชิ้นเดียว แล้วก็ใช้เข็มฉีดยาอีกแค่สองอันนะฮะแต่จริงๆแล้วข้อเสียของกลไกเราเนี่ยมีอยู่ส่วนหนึ่งส่วนหลักๆเลยคือว่าไม่สามารถที่จะแยกได้ว่าของเหลวต่างประเภทกันเนี่ยเราจะควบคุมกลไกต่างกันยังไง แล้วก็ความสูงที่แตกต่างกันมีการเตรียม หลอดฉีดยาเนี่ยที่แตกต่างกันยังไง มันมีข้อจำกัดของเครื่องมือค่อนข้างมาก ส่วนของทางชัยนาทพิทยาคมเนี่ยวันนี้ต้องชื่นชมจริงๆว่าเขาออกแบบมาตีนตะขาบมากๆ เหมือนรถถังของจริงเลย
อืม
คือดูกระบวนการที่ใส่ความประณีตในทุกรายละเอียดเลยนะครับ มองตั้งแต่ไอกระบวนการรักษาระดับน้ำเนี่ยใช้แป้งมันในการรักษาระดับ แล้วก็โฟมที่รักษาระดับโดยตัวมันเองอยู่แล้วในการในการลอยอยู่ในของเหลวนะฮะทำให้คะแนนส่วนส่วนของการออกแบบสูงมากจริงๆครับ
ทั้งทั้งสองทีมก็มีส่วนดีแล้วก็มีส่วนด้อยคล้ายๆกันด้วยนะครับถ้าเรามองของทางส่วนบุญโญปถัมภ์ลำพูนนะครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่าเขาจะใช้กลไกง่ายๆมากเลยนะครับข้อดีของเขาก็คือว่าเขาใช้ลักษณะของการเฉลี่ยทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยไม่ต้องมีการชดเชยหรอกเพราะชดเชยไปก็คงทำอะไรมากไม่ได้เขาก็เลยเฉลี่ยกันให้หมดนะครับก็ก็เป็นอะไรที่เก๋ระดับหนึ่งนะครับซึ่งต่างจากทางชัยนาทนะครับพยายามจะมีคล้ายๆแบบกลไกที่เราเรียกทางภาษาวิศวกรรมว่าเป็น feedback loop นะครับก็คือว่ามีการชดเชยตลอดเวลาแต่ก็จะเห็นว่าลักษณะของน้ำแป้งที่ใช้เนี่ยความหนืดมันก็ไม่ตรงกับลักษณะของน้ำหรือว่าแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ที่ใช้ด้วยนะครับจังหวะที่มันลงมาถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยมีการกระตุกพอสมควรเพราะฉะนั้นตรงนี้จังหวะมันไม่มันไม่ราบรื่นหรอกมันก็ยังมีการสะดุดไปเรื่อยๆซึ่งสะดุดตรงนี้จังหวะที่มันลงไปด้วยมันก็ยังมีการกระชอกอยู่แต่ก็ต้องขอชื่นชมนะครับว่าแนวคิดง่ายๆกับแนวคิดที่คิดแบบครอบคลุมมากๆเลยนะครับ